อีกกะโหลก เดี๋ยวนะฮะ กดดูแผนที่แป๊บ อ่า เราจะต้องเดินไปตรงนี้
นะ
อยู่เฉยๆสิ
เราข้ามน้ำไปตรงนี้ ไป เราจะเราจะไปเมืองที่ใกล้ที่สุดกันนะ
นะ So in the night there's zombies that go out like a, like in Minecraft or something.
เกมนี้เป็นเกมที่ประหลาดนะกดชิปแล้วเดิน
โอ้เหรอ นารุโฮโด
อ่ะจริงด้วย
กดเข้าปาร์ตี้ไง ไม่มี
อืม ต้องด้วยเหรอ
มันก็อยู่ในปาร์ตี้อยู่แล้วนะ
ไม่ต้องมี
อืมเปิดไฟด้วยนะ อ่าเปิดไฟใส่หมวกเร็ว
กดไปไงนะ
F จ้า
F
แล้วปีนไงนะ
อ๋อถ้าก็กระโดดธรรมดา ถ้าถ้ามันกระโดดขึ้นได้เป็นปีนของมันเอง
ปีนนะ มันมีปุ่มปีนด้วยไม่ใช่เหรอ
หืมมีปุ่มปีนด้วยเหรอ
อืม
มีสิ
ไม่ เอ่อ
ไม่เห็นนะ
climb control
เฮ้ยดูสิ เดี๋ยวเรา จะปีนภูเขาให้ดู
press control to climb
เอาจริงดิ
เนี่ย control กด control press control
<laughs>
เอาวะโอ้นี่ไง camp Let's sleep here. Oh, press R to sleep.
นอนด้วยอ๋อโดนแย่งนอน
<laughs> ทำไมมันหน้าทิ่มอย่างนั้นอ่ะลุกขึ้นมาเนี่ย examine
ขอคุยด้วย
นี่เหมือนไว้ทำอาหาร
ไปนะกระจายฆ่าไม่
อ้าวโอ้โหโอ้โหโอ้โหกระดูกแม่ง
โอเคฌาปนกิจกัน
อ่ะ
<laughs>
โอเคนะ ดูแผนที่แป๊บ
กระโดดแม่งหลับได้ด้วย
นะ
ทำไมเราเดินไม่ได้
Just walk.
ไปทางไหนนะ ไปเมืองสิ เราต้องไปเมืองก่อน
Just look a map ดูดูแผนที่กด M อะแล้วดูตรงนั้นอะ
เอ็ม
ไปมุมนู้น
เอ่อเทโลดาร่าอะไรสักอย่าง
ทางนี้ตามข้าพเจ้ามาเราเจออะไรวะ อย่าไปยุ่งกับมัน
Heart flower.
มันมืดแล้ววะนาย
อืม This is how we swim in this game.
นั่นมันตัวอะไรนะลิน
ไหน
กระต่าย
<laughs>
ไหนไหน
ในน้ำไง
น้ำอะไร
กระต่ายสีเขียว
ฮะ มันก็ตายแบบบนผิวน้ำ
Whatever.
ไปไหนต่อเนี่ยแป๊บนึง
<clears throat>
ไปตีแมงวันไหม
Here's a camp.
อุ้ย
มันรุมมาก
พวกเจ้าไปไหนกันแล้ว
Right. Wow.
เป็นผงเลยเนี่ยตัวเหี้ยอะไรเนี่ย
แมลงมันคือแมลงวัน
Mm-hmm.
หลัง
ฮะยังมีเพิ่มอีกเหรอเนี่ย
Just only the fire or something.
ไปนอนไป
อ่ะ
แย่งกันนอนเอาเอาแมงวันวิ่งมา
มาอีกตัวแล้ว
แมงวันมาเหรอ
วัดกระเด็นไปไหน
Wow.
จะได้นอนไหมเนี่ยมันกดนอนไม่ได้แล้ววะนาย
Mm. Mm. Skill point or something.
เอ๊ะเราเห็นกระโหลกนั่งอ้าปากนะเต็มแล้ว
X for skill. Water mage and fire mage.
เชิญ
What use this one? Water mage. Learn. Can I? All right.
มืดอ่ะ
ดูสิโล่ปักหัวเรา
<laughs>
Mm.
ไปต่อไหมมันมืดมากเลยนาย
Mm. At least we have lights.
ถือดาบแปลกๆอยู่
<laughs>
โคตรมืดอ่ะ
It's a bit like here.
มองไม่เห็น
ถ้าเราใช้มือ
อุ้ยลงน้ำ
อ๋อเราใช้แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงรอก่อน
อุ้ยอ้า
<laughs> What are you doing?
อืมเราใช้ข้างนี่เอง
Wait.
มีข้างด้วยเหรอ
Where's the town? Right there. Hello.
วัดวัดแทบเป็นทำมา
ขึ้นน้ำ
What's this place?
ขึ้นบกขึ้นบก
ทำไมมันกระตุกเอียงนี่
กระตุกเหรอ ไม่นะ
Hmm. A bit.
มันมีคำสั่งให้สว่างไหมเนี่ย เจอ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 ถนนละ
Okay. Uh, let's find the street.
นี่มันถนนหรือเปล่า
อืมใช่ถนน
Hmm.
แต่แม่งแปลกๆ
Lead to the land.
<laughs>
โอ้เป็นถนนที่
This one is a dirt. Oh, this is a village that we got here.
โอ้
Now what shall we do?
บ้าน เราจะไม่ได้เก็บของอะไรเลยคุณว่า
Hmm. Oh.
กูตีนะเว้ย
นั่นมันอะไร สองตัว อ้อคุยได้ด้วย
เจ้าหน้า เจ้าหน้าตาเฉย
กบ
มันไม่หมดหรือไงเนี่ย
มันมันมันบอกว่ามันชอบการคุยนะครับไปทางเหนือไปทางเหนือ
ป่ะไปขุดเหมืองกันไม่ใช่
เฮ้ยขุดไม่ได้ ไปทางเหนือกัน เฮ้
ตีดอกไม้อยู่
อืม
มันไม่ใช่ดอกไม้มันคือโสม นี่ไงฮะจุด save มันคือจุด save แน่ นางฟ้า
โทยะมึงอย่า
ฮิวแมน
ไม่เดินไม่เจอศัตรูเลยฮะปกติเดินมามันน่าจะเจอนี่หว่าหายไปไหนหมด
มีแคมป์อยู่ตรงนู้น
เก็บได้เลยจ้าไม่ต้องตี
กลายเป็นฮิวมัน
ฮะเจอคอมบินอีกแล้ว ปีน เย้
It's my life.
ไม่เจอศัตรูเลย ไอ้ศัตรูเราเจอขบวนนะ พวกเจ้าเห็นขบวนนั้นไหม
ไอ้ตรงกดแมปตัวใหญ่แล้วดูตรงรูปดาบดิไปตรงนั้น
กดตรงนั้นเหรอ
ไกลน่าดู
อืม ระวังด้วยนะบางขบวนไม่ขบวนเป็นขบวนโจรป่า มันเป็นขบวนโจรป่า
บนทัน
เอ๊ะ
ขบวนโจรป่า
ทำไมไม่เจอ <laughs> ไม่เจอ monster เลย
นั่นตัวอะไร
แปลก
นี่ไงตัวอะไร
นี่ไง monster เลมอน บีฟ
ตัวอะไร บีเทิล
นิโก้ยิงให้มันล่อมาทางนี้
กูยิงได้แค่ระยะใกล้นะไม่มีระยะไกล
มันมีอยู่สองตัวตรงนี้
ไม่ต้องไม่ไม่ต้อง
สอง
ไม่ต้องแล้วมั้งมันวิ่งมาหากูแล้ว
จับ
โอ้โหไปตีมันหนึ่งคิวมันไหม
ระวังหลัง
โอ้
มีตัวข้างหลัง
คิวก่อน คิวอ้วก่อน
มันหิวป่ะ
คิวนะแต่มัน
มีแคมป์อยู่ตรงนู้นไปนอนแคมป์เดี๋ยว
หายใจ
โอ้ขึ้นแล้วนี่เลือดมันกระตุก
อ๋อแดกแดกเลือด
เอาโอ้ยแล้วตัวอะไรวิ่งอยู่นะ
ขบวน
เป็นขบวน
รู้สึกว่าถ้าเราเล่นถ้าเราเล่นโจรอ่ะไอ้พวกนี้ไม่ตีมาหันมาตีเรา นี่นะฮะปรุงขอปรุงฟุตโสมอ่ะ
มันเพิ่มแค่ศูนย์จุดเจ็ดจุดแปด
ปรุงฟุตโสมปั๊บ โอเค
เดี๋ยวขอดู คีย์แป๊บ ดูปุ่มเนี่ย
เจอตัวอะไรในน้ำด้วย
ตูตัวตีตัวกระจอกกระจอกอะไรนี่ไปก่อนดีกว่ามั้ง
นั่นสิ
มันไม่กระจอกเลยนะตัวนั้น ข่าวทำไมมีอีกา
มีปีกด้วยอ่ะ
แต่ตีได้นะ ไม่โดน
เฮ้ย
มันบินหนีไปแล้ว
เฮ้ยมันบินหนี ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย
อีกาไงล่ะ
ไม่ดรอปอะไรเลยขี้เหนียวขี้เหนียวจริง
โอ้ขี้เหนียว ขี้เงาะไม่ออกนะติดตูด
วี
<laughs> ตีห้าสามสิบสามนะฮะตอนนี้
โคตรสว่าง
ต้นอะไร
อืม
อื
ต้นฝ้าย
ม
มีอะไรกำลังตีอยู่ตรงนั้นด้วย
อืมบางทีมันตีกันเองอ๋ออันนั้นต้นไอ้ต้นต้นตัดแล้วมันมันมีสิทธิ์จะได้ไม้กับเถาวัลย์
โอ
ฮะ
้
อุ้ยเราเห็นเราเห็นเราเห็นมันเป็นผง เอิ่ม
มันเป็นมันเป็นมิตร
เอิ่มไม่หูสี นิโก้กลับมา <laughs> นิโก้วิ่ง
ไม่น่าจะ
มา
เราบอกอีกว่ามันเป็นมิตร
โอ้โห
ไม่หูสามสิบ หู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 เอ๊ะเอ๊ะ
เงิบมากตีแรงแรงไอ้พวกนี้
อ๋อยังไปตีมันอยู่
อ้าอ้าอ้า อ้าอ้าสิบหกแล้วอ้า
ตายเถอะลิน
อ้า ตายตาย
วิ่งมาทางนี้ทางนี้ทางนี้ข้ามแม่น้ำมาข้ามแม่น้ำ
ตรงนี้ก็วิ่งเร็วจังเลยนะ
เป็นผง
อืมตายคาน้ำเลย
แม่น้ำบ้านเองอะ
โอ้ยเหี้ย
โอ้
นี่โอ้ยอย่าไปยุ่งกับมัน ชื่อมันสีแดง ตัวนี้มันกว่าอันตราย
ตามตรงยาวไป
วิ่งหนีอย่างเดียว
ลินว่านะ ไปต่อเหอะ
โอ้โดนด้วย
วิ่งไม่ให้มัน monster อื่นตี ไม่ตีเลย
โอ้ยมาชกกันเองด้วย
ดีแล้วดีแล้วอย่าไปยุ่งกับมันไปไปหนีหนี
ไปทางเหนือนิดนึง
อ่ะ
โอ้ยอย่าไปยุ่งกับ
กูตีตัวอื่นไม่ใช่ตีตัวนี้ อ่าชิสกยา
ต่างคนต่างวิ่งตีไม่ทัน
เฮ้ย
พวกเจ้าไปไหนกันแล้วเนี่ย
เออจริงเว้ย